นกเลิกเรียนแล้วกำลังจะกลับบ้าน เธอเดินมาหามอไซค์ แต่แล้ว รถของเธอนั้นมันสตาร์ทไม่ติด ตายจริง เพื่อนๆก็กลับไปหมดแล้ว นี่เราจะกลับบ้านยังไงดีล่ะเนี่ย เอ ซ่อมก็ไม่เป็นซะด้วยสิ เธอเดินวนเวียนวนเวียนหา พอดีลุงภารโรงคนนั้น เห็นนกเดินกลับไปกลับมา แกก็เลยเดินออกมาถามด้วยความสงสัย อ้าว นี่หนู ป่านนี้ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ เดี๋ยวพ่อแม่จะเป็นห่วงนะ เออลุง รถหนูสตาร์ทไม่ติดเลย ทำไงดีล่ะ หนูก็รีบนะ ลุงช่วยหนูหน่อยได้ไหม ลุงมองดูหญิงสาว ที่บอกว่ารถสตาร์ทไม่ติดแล้ว เออ ลุงก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกนะ แต่เดี๋ยวลุงจะช่วยดูให้ เผื่อมันจะได้ แล้วนี่ถ้าหนู ซ่อมรถไม่ได้ล่ะ หนูจะกลับบ้านยังไง หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลุง ให้พ่อกับแม่ของหนูมารับสิ พ่อกับแม่หนูไม่อยู่ค่ะวันนี้ ท่านออกไปกินเลี้ยงกัน อ้าว เออเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงดูให้ เผื่อมันจะสตาร์ทได้บ้าง ขอบคุณมากค่ะคุณลุง นก เธอเรียนหนังสืออยู่ม ห้า ปีหน้าก็จะขึ้นม หกแล้ว อีกไม่กี่เดือน นกนั่งอยู่ตรงนั้น รอดูว่า ลุงภารโรงจะซ่อมรถให้นกได้หรือเปล่า นกนั่งยองๆ พอดีสายตาลุงภารโรง หันมาจ้องมองนก ที่นั่งดูแกซ่อมรถอยู่ตรงนั้น ลุงมองเห็นนก แล้วลุงก็ตกใจ ตาย แม่หนูคนนี้ ทำไมนั่งแบบนี้นะ เป็นสาวเป็นแซ่ แต่ ลุงก็ไม่กล้าบอก เพราะกลัวว่านกนั้น จะอายลุง ลุงก็เลยซ่อมรถไป หางตาของลุงก็เหลือบมามองดูนกบ้าง โดยที่นกไม่รู้หรอกว่า เธอนั่งอยู่ในสภาพแบบไหน เออ ลุงคะ ลุงคิดว่าจะซ่อมได้หรือเปล่าล่ะคะ ดูก่อนนะแม่หนู ลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะลุงเองก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรอนะคะลุง นี่ก็เกือบจะหกโมงแล้ว หนูอยากจะรีบกลับบ้าน ถ้าพ่อแม่กลับมาไม่เห็นหนู ท่านก็คงจะตกใจ เป็นห่วงหนู หนูก็โทรบอกท่านสิ ว่ารถของหนูมันเสีย โทรตอนนี้ไม่ได้หรอกค่ะลุง พ่อแม่เข้างานไปแล้ว ก็ต้องรอ นู่นแหละมืดๆ ถ้าหนูซ่อมรถไม่เสร็จ ลุงทำไปด้วย สายตาก็เหลือบมามองนกที่นั่งอยู่ตรงนั้น ลุงก็ไม่กล้าจะมองสักเท่าไหร่ แกก็เลยขยับนั่งหันหลังให้ ส่วนนกก็ยังเดินกลับไปทางนู้นอีก แล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงหน้าลุง ลุงคะ ใกล้จะเสร็จหรือยังคะ นกถามอีก เพราะดูเวลาแล้ว มันก็จะมืด แต่ลุงก็ทำทีเป็นซ่อมไม่เสร็จ เพราะในใจของลุงนั้นกำลังคิดอะไรแผลงๆ ตอนนี้ก็ไม่มีคนอยู่ที่โรงเรียนแล้ว ก็มีแต่ลุงภารโรงกับแม่หนูคนนี้ก็เท่านั้น เออ แม่หนู ถ้าซ่อมไม่เสร็จ หนูจะทำยังไง หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลุง หนูก็พักอยู่ที่นี่ซะสิ รอให้แม่หนูเลิกจากงานก่อน ค่อยบอกท่านมารับ ดีไหม ลุงจะอยู่เป็นเพื่อนเอง เอางั้นเหรอคะลุง เอางั้นสิ พ่อลุงก็ไม่มีเครื่องมือซ่อมซะด้วยสิ คิดว่าคงจะซ่อมไม่ได้หรอก เหรอคะลุง นกทำหน้าเศร้า เมื่อรู้ว่ารถของตัวเองซ่อมไม่ได้ จะโทรหาช่าง ก็ไม่รู้เบอร์ของเขา แต่เขาก็คงไม่ออกมาหรอก มืดค่ำออกขนาดนี้ มันไม่คุ้ม เออลุงคะ แล้วหนูจะไปนั่งพักรอพ่อแม่หนูอยู่ที่ไหนล่ะคะ เออ ตรงนู้นน่ะ มันเป็นบ้านพักของลุง เพราะลุงเฝ้าโรงเรียนอยู่ที่นี่ อยู่มาตั้งหลายปีแล้ว หนูเชื่อใจลุงไหมล่ะ นกมองดูสภาพของลุงแล้ว ลุงก็แก่ๆ คงไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอก นกนึกในใจ ค่ะ หนูเชื่อใจลุง งั้นก็เอารถไว้นี่แหละ หนูเดินไปกับลุง ถ้าหนูคิดว่าพ่อแม่ของหนู เลิกออกจากงานมาแล้ว หนูค่อยโทรบอกท่านก็แล้วกัน ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่ช่วยหนู ลุงยังไม่ได้ช่วยหนูอะไรเลย รถก็ซ่อมไม่ได้ ก็นั่นแหละค่ะ ลุงก็ยังช่วยอยู่เป็นเพื่อนหนู ถ้าพ่อแม่ของหนูมา หนูจะให้รางวัลลุงค่ะ ลุงคนแก่ๆยิ้มให้กับนก แล้วก็บอกนกไปว่า ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู แค่นี้เอง เราเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และอีกอย่าง หนูก็เรียนอยู่ที่นี่ ลุงก็เป็นคนดูแล อยู่ในบริเวณนี้ นิดๆหน่อยๆ ลุงไม่ได้ว่าอะไรหรอก ไปเดินไปที่ห้องพักของลุงเถอะ ค่ะลุง จากนั้นนกก็เดินตามหลังลุงพาลุงเข้าไป เออ แม่หนู ลุงพักอยู่ที่นี่คนเดียว ห้องอาจจะไม่สะอาดสักเท่าไหร่นะ เพราะลุงก็แก่แล้ว ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุง หนูนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ แต่ฝนทำท่ามันจะตกเลยนะ มันยังไม่ตกหรอกค่ะลุง นั่งตรงนี้ก่อน งั้นเดี๋ยวลุงเอาน้ำให้กินนะ นกก็รู้สึกหิวน้ำอยู่เหมือนกัน คอแห้ง นั่งรอตั้งนานแล้ว แล้วลุงก็ตักน้ำมายื่นให้กับนก ขอบคุณลุงมากนะคะ แก้วของลุงดูเก่าๆ แต่นกก็ไม่รังเกียจลุงหรอก นกกลับมองเห็นว่า ลุงมาลุงคนนี้จิตใจดีมีเมตตา เธอคิดว่า ถ้าเธอโทรให้พ่อแม่มารับ จะตบรางวัลให้ลุงอย่างงามเลยทีเดียวแหละ พอดื่มน้ำเสร็จ นกวางแก้วน้ำเอาไว้ ฝนก็โปรยลงมา อ้าว ฝนตกซะแล้วลุง นั่นสิ แม่หนู ขึ้นไปอยู่ข้างบนสิ ห้องของลุงน่ะ หลบฝนได้ นก มองเข้าไปแล้ว ถ้าเธออยู่ตรงนี้ เธอก็คงจะเปียก และก็คงจะหนาว ยุงก็เยอะ ก็ได้ค่ะลุง จากนั้นนกก็ขึ้นไปนั่งพักในห้องของลุง ลุงพอเห็นนกขึ้นไปอยู่ในห้องของแกแล้ว แกก็ยิ้มอย่างมีเลศใน จากนั้นลุงก็นั่งอยู่ตรงนั้น ตบยุงเสียงปอแปะปอแปะ ฝนก็สาด นกสงสารลุงก็เลยบอกกับแกว่า ลุงคะ ขึ้นมานั่งพักตรงนี้สิ ตรงนั้นมันเปียก ยุงก็เยอะ เออ ลุงเกรงใจหนูน่ะ ลุงจะเกรงใจหนูทำไมล่ะคะ นี่ก็เป็นห้องของลุง หนูต่างหากล่ะที่ต้องเกรงใจลุง นกบอกกับลุงพานโลง งั้นก็ได้จ้ะแม่หนู จากนั้นลุงพานโลงก็ค่อยๆเดินเข้าไปในห้อง แล้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆกับนกนั่นแหละ เออลุงคะ ลุงอยู่ที่นี่คนเดียว ลุงไม่กลัวเหรอคะ ไม่หรอก ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย แต่หนูว่ามันน่ากลัวอยู่นะคะลุง ก็หนูเป็นผู้หญิง หนูก็คงจะกลัวแหละ แต่ลุงเป็นผู้ชาย อีกอย่าง ลุงก็อยู่มาหลายปีแล้ว ไม่เห็นมีอะไรสักทีเลย สงบดีออก ลุงชอบ แต่ก็ดีนะลุง เงียบดี ได้บรรยากาศที่จริงๆ ฝนตก อากาศก็เย็นๆ นกก็รู้สึกหนาวอยู่เหมือนกัน เออแม่หนู หนาวใช่ไหม เอาผ้าห่มของลุงไหม ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุง หนูทนได้ค่ะ เอาเถอะนะ อากาศมันเย็นมาก อ่ะ นี่ผ้าห่มลุง ลุงไม่ค่อยได้ห่มหรอก นกหยิบผ้าห่มจากลุงมา แล้วเธอก็ห่ม แม่หนู โทรหาพ่อแม่หรือยังล่ะ เออ ฝนมันตกฟ้าร้องค่ะลุง เดี๋ยวค่อยโทรก็ได้ค่ะ เหรอ อ่ะนี่หมอน นอนพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวลุงจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ เป็นยามให้กับหนู นกยิ้มให้กับลุง แต่บางครั้ง นกก็แอบมองสายตาของลุงอยู่ นกรู้สึกหวาดหวั่นยังไงไม่รู้ หรือเธอจะคิดไปเอง นก นอนอยู่เคิมๆ อากาศดีๆ เธอก็เลยเผลอหลับ มารู้ตัวอีกที ก็มีอะไรหนักๆ มาพาดที่ตัวเธอ นกรู้สึกตกใจมาก ที่แขนของลุงกอดเธอเอาไว้ ลุง ลุงคะ ทำไมลุงทำแบบนี้ล่ะ แม่หนู เป็นของลุงเถอะนะ หนูสวยถูกใจลุงจริงๆ ลุงอดใจไม่ไหวแล้ว อย่านะลุง ลุงอย่าทำกับหนูแบบนี้นะ เดี๋ยวพ่อแม่ของหนูมาเจอ ลุงจะติดหนักนะคะ พ่อกับแม่ของหนูคงไม่มาหรอก ฝนก็ตกขนาดนี้ ลุงคะ อย่าทำกับหนูแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าพ่อกับแม่ของหนูมา ลุงอยากได้อะไร หนูจะให้ลุงทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ลุงไม่เอาหรอกหนู ลุงจะเอาตัวหนูนี่แหละ นกตกใจมาก เธอคิดในใจว่า การที่เธอมองลุงว่าเป็นคนดีนั้น มันมีแต่ภายนอก ส่วนลึกๆแล้ว ลุงก็คงจะคิดแผนการนี้เอาไว้แล้วล่ะ ถึงได้ชวนเธอมาที่ห้องของลุง ลุงคะ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ นกผลักอกของลุงออก แต่ลุงดูแข็งแรงมาก ในที่สุด นกก็แพ้กำลังของลุง เธอเคลิบเคลิ้มไปกับลุงภารโรง จนเสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อย ส่วนลุงนั้นก็นอนกอดนกอยู่ตรงนั้น ส่วนนกเองเธอนอนร้องไห้ ลุงบอกกับนกว่า นี่หนู ลุงขอโทษนะ ลุงอดใจไม่ไหวจริงๆ หนูสวยและน่ารักมาก ถูกใจลุงที่สุด ลุงขออย่างได้ไหม หนูอย่าไปบอกภารโรง แล้วก็พ่อแม่ของหนูเลยนะ คิดเสียว่าสงสารลุงเถอะ ลุงจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ลุงขอโทษหนูจริงๆ นกมองหน้าลุงภารโรง เธอเองก็รู้สึกสงสารลุงอยู่เหมือนกัน แต่พอเจอแบบนี้ เธอก็โกรธลุงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเธอจะบอกพ่อแม่ของเธอ บอกผอ.เธอก็คงจะไม่ได้เรียนอยู่ที่นี่ จนจบ เธอก็เลยคิดเอาไว้แล้วว่า เธอจะไม่บอกพ่อแม่ของเธอแล้วก็ผอ.เธออยากจะเรียนจบ เธอก็เลยถามลุงไปว่า ลุงคะ ถ้าลุงจะให้หนูไม่บอกพ่อแม่ แล้วก็ผอ.ลุงสัญญากับหนูได้ไหม ได้สิแม่หนู แม่หนูจะให้ลุงสัญญาอะไรก็ว่ามาเลย ลุงทำได้หมดแหละ ขอแต่ว่า อย่าบอกเรื่องนี้กับคนอื่น ลุงอย่าทำเรื่องแบบนี้อีก ไม่ว่าจะเป็นกับหนู หรือเด็กผู้หญิงคนอื่น ลุงจำคำนี้เอาไว้ ได้สิแม่หนู แต่ถ้าลุงทำอีกนะ หนูจะไม่ให้โอกาสลุงอีกเลย หนูจะบอกผอ.แล้วลุงก็จะไม่มีที่ซุกหัวนอน ลุงรับปากหนูได้ไหม ได้สิแม่หนู ลุงขอบใจแม่หนูจริงๆเลยนะ ที่ให้โอกาสกับลุง ถ้างั้นถ้าลุงรับปากแล้ว หนูก็จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ลุงกับหนูก็ไม่ต้องคุยกันอีกนะ ถ้าลุงเห็นหนู ลุงก็ไม่ต้องเดินเข้ามาหา หนูเห็นลุง หนูก็จะไม่เข้าไปหาลุงอีก จ้าแม่หนู ลุงขอบใจแม่หนูจริงๆเลยนะ ขอบใจที่สุด งั้นหนูโทรหาพ่อกับแม่ก่อน จากนั้นนกก็โทรหาพ่อกับแม่ของเธอ ไม่นานนัก พ่อกับแม่ของนกก็มารับนกที่โรงเรียน แล้วลุงภารโรงก็ยกมอไซค์ขึ้นรถ ให้กับพ่อแม่ของนก นกบอกกับพ่อแม่ว่า ลุงก็อยู่เป็นเพื่อนนก แล้วนกบอกให้พ่อกับแม่ เอารางวัลให้กับลุงด้วย ลุงคะ หนูกลับบ้านก่อนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ จ้าแม่หนูโชคดีนะ ขอบใจหนูมากๆเลย ลุงส่งสายตาให้กับหนู เหมือนกำลังจะบอกว่า อย่าบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ หนูเองก็ส่งสายตาตอบ ไม่บอกเรื่องนี้กับพ่อแม่แน่นอน หลังจากนั้น หนูก็นั่งรถกลับบ้านกับพ่อแม่ของหนู ขณะที่นั่งรถมากับพ่อแม่นั้น นกก็คิดในใจว่า เธอก็รู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับลุงอยู่เหมือนกัน เธอคิดว่า นี่เป็นครั้งแรก ที่เธอทำตัวเหลวไหลแบบนี้ แต่ก็รู้สึกดี ที่ลุงพานโลง ทำให้เธอมีความสุขอยู่เหมือนกัน กลับไปถึงบ้านแล้ว นกก็อาบน้ำเข้าไปนอนพักผ่อน ก่อนหลับ เธอก็คิดเห็นแต่หน้าลุงพานโลงคนนั้น นึกถึงตอนนั้น ที่เธอกับลุง อยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน นี่เธอเป็นบ้าแล้วหรือนี่ ที่รู้สึกกับลุงแก่ๆแบบนั้น จากนั้น นกก็นอนหลับไป